สภาเกษตรกรแห่งชาติสนับสนุนการก่อตั้งเครือข่ายปาล์มน้ำมันยั่งยืนประเทศไทย เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคารบี ชั้น 1 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมด้วยนายสิทธิพร จริยพงศ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่ 2 และคณะผู้บริหารสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประชุมเพื่อหารือความร่วมมือการก่อตั้งเป็นสมาชิกเครือปาล์มน้ำมันยั่งยืนในประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย มสท.โดยนายปราการ วีรกุลที่ปรึกษาโครงการพร้อมทีมงานและองค์กรเจรจาระหว่างประเทศ ด้านปาล์มน้ำมันยั่งยืน RSPO โดยคุณรัฎฎา ลาภหนุนผู้จัดการด้านเทคนิคพร้อมทีมงาน จากที่ประชุม สภาเกษตรกรแห่งชาติมีความเห็นว่าการผลิตปาล์มน้ำมันอย่างยั่งยืนตามมาตรฐาน RSPO จะเป็นผลดีต่อการพัฒนาเกษตรกรไทยและให้ข้อเสนอแนะว่า ควรมีการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรเข้าใจระบบการผลิตตามมาตรฐาน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ต้องเดินหน้าพร้อมกัน ควรจัดทำโครงสร้างราคาและหาตลาดรองรับให้เพียงพอเพื่อความยั่งยืนของระบบ RSPO ทั้งนี้สภาเกษตรกรแห่งชาติสนับสนุนการก่อตั้งเครือข่ายปาล์มน้ำมันยั่งยืนประเทศไทย ยินดีเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายปาล์มน้ำมันยั่งยืนประเทศไทย และจะเข้าร่วมประชุมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้อง การแถลงข่าวการริเริ่มพัฒนาเครือข่ายและลงนามในบันทึกความเข้าใจ MOU ในโอกาสต่อไป